สวัสดีครับ ก็คลิปนี้เราอยู่กับ อืม เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับผมก็ เออด้วยความสงสัยนะครับ ว่า เออ มันทำงานยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็จะบอกว่ามันเป็นเครื่องใหม่เลยที่เพิ่งซื้อมานะครับ ก็เป็นมอเตอร์ขนาด ให้ดูสเปคมอเตอร์ก่อน นี่เป็นขนาด สองพันสี่ร้อย นะครับผม ก็ ตกเป็น มอเตอร์ สามจุดสอง แรงนะครับ นี่นะครับ สเปครอบมอเตอร์มอเตอร์ ตอนนี้เป็น single phase นะครับผมก็เอออยากรู้ว่ามันทำงานยังไง มันตัดต่อยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ อันนี้ผมจะให้ดูข้างในนะครับตรงนี้ cap start ป่ะถ้าผมจำไม่ผิด จริงๆบางทีผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์มากเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าแบบให้นั่งคำนวณ อะไรพอได้อยู่ การเตือนการต่อนี่ก็ยังผมก็ยังงงๆอยู่นะบางที นี่ครับข้างในก็จะประมาณนี้โอเค นี่จบไปนะครับผม นี่ก็อันนี้ก็เป็นกล่องกันน้ำนะครับตัวนี้เป็นกล่องกันน้ำ ตัวปั๊ม นี่นะครับก็จะมีสวิตช์ตัวนี้ ใช้แรงดันในการเตะนะครับรู้สึกตัวนี้จะตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาร์ ตามสเปคของเขานะครับที่จะตัด นะครับผมลองมันจะพอมันดีขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาร์ปุ๊บมันตัดเลย แล้วก็ตัวสวิตช์ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร สวิตช์ control แบบกดจมนะถ้าที่ผมไปดูมานะครับไป เปิดดูข้อมูลมา ตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์สามเฟสนะครับก็จะนี่จะเป็นแบบนี้นะครับสามเฟส หรือจะต่อแบบซิงเกิลก็ได้นะครับให้ผมผมกดให้ดูก่อนนะ นี่จะเป็นแบบกดจมนะครับนี่ กดจมลงไปนะครับ ตัวนี้เป็นแบบกันน้ำนะครับแล้วพอเราไม่ใช้แล้วก็กดนี่ เห็นเขาว่าตรงนี้มันจะเป็น เขาเรียกอะไร N N O เหรอ N O หรือ N C N O ป่ะผมจำไม่ได้ ก็หลักการทำงานนะครับก็ไฟ เข้านี่นะครับ อันนี้จะเป็นสายลายเข้านี่แล้วก็อันนี้จะเป็น สาย neutral เข้าตรงนี้นะครับกาวก็จำแยกต่างหากไว้ตรงนี้ใช่ไหม ส่วนข้างล่างนะครับ ตัวนี้ เป็นสายลายนะครับ ส่วนสาย neutral เขาจะออกอีกฝั่งนึงนะครับเห็นไหมมันจะสลับกัน เส้นสีแดงกับเส้นสีดำมาจากไหน เส้นสีแดงกับเส้นสีดำจะมาจากตรงนี้นะครับสวิตช์ ก็เวลามีแรงดันตรงนี้ ตัวนี้จะไปเตะสวิตช์ตัวนี้เพื่อ ตัดการทำงานนะครับ เขาเอา เออถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนเอาสายนิวตันเป็นสายดับเหมือนสวิตช์ไฟ สายนิวตันเข้านี่ ส่วนตัวนี้สายสีดำนี่มาจากสายสวิตช์นะครับ นี่เห็นไหมข้างล่าง แล้วก็วนไปนู่นเสร็จแล้วสายสีแดงกลับมานะครับ นี่ กลับมาตรงนี้ มาเข้านี่ เพื่อจะทำการจ่าย เพื่อเขาเรียกไงต่อวงจร นิวตันอีกทีหนึ่งให้มันครบวงจรนะครับ อืม ก็เออ ตอนแรกก็งงๆอยู่ว่ามันทำงานยังไง อันนี้ก็เลยรื้อ ก็ผมมี แผนว่าจะสร้างเองขึ้นมาสักตัวหนึ่งเป็นแบบ auto stop ผมเบื่อ เขาเรียกอะไรนะ เบื่อระบบบายพาสที่เวลาปล่อยไกลปืนแล้วมันไม่ดับ แต่เดี๋ยว ขอศึกษาข้อมูลดูก่อน แต่ว่าผมไปถามร้านมาแล้ว เขาบอกว่าถ้าสร้าง เออ สร้างเองก็อยู่ประมาณ สองหมื่นกว่าบาท แต่ไม่แน่ใจนะว่าได้กี่บาร์ แต่ตัวนี้มัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์ แต่ผมลอง ต่อหัวโรตารี่แล้วแรงดันมันตกลงมาเหลือประมาณนี้เอง มันค่อนข้างอ่อนนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ แต่ชอบตรงที่ว่ามันมีระบบ auto stop ก็คือปล่อยไกล เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ เออ มันเหมาะกับงานล้างรถ งานล้าง ของบางอย่างนะครับ ก็คือเหมาะมาก แต่แรงดันบางอย่างก็ยังแอบไม่พอใจนะครับ ก็เดี๋ยว อนาคตค่อยว่ากัน อันนี้ก็ศึกษาไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวปั๊ม เสื้อปั๊มนะครับ มาตรงมอเตอร์นะครับ ก็ประมาณนี้ลักษณะ นี่ก็ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ ซื้อมาศึกษา อันนี้ก็ เป็นยางแท่นเครื่องนะครับ กันสั่น รถเครื่องรถเข็น ผมมองดูก็ไม่น่าจะทำยาก ถ้าทำเองก็ อืม ไม่น่ายาก แต่บางทีถ้าซื้อเขาผมมองก็มองว่ามัน ได้เรื่องรับประกันได้เรื่องอะไรอาจจะหาง่ายกว่า หรืออะไรก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวศึกษาก่อน ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้